คุณรู้หรือไม่คะว่าในแต่ละปีคนไต้หวันทิ้งขยะเศษอาหารในปริมาณมากเท่าไหร่ จากสถิติของทบวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไต้หวันพบว่าเมื่อปีค.ศ. 2019 ทั่วไต้หวันมีขยะเศษอาหารที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ประมาณ 590,000 ตัน ซึ่งหากนำขยะปริมาณเท่านี้มาเรียงซ้อนกัน จะเทียบเท่ากับอาคารไทเป 101 จำนวน 13,500 ตึกเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้การรีไซเคิลขยะเศษอาหารจึงช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดทิ้งในแต่ละปีได้มาก ทีมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจูซันกล่าวว่าต้นกล้าของไม้ดอกไม้ประดับกว่า 50,000 ต้น ที่เพาะปลูกในเรือนกระจกแห่งนี้ล้วนใช้ปุ๋ยหมักที่ทำจากขยะเศษอาหารทั้งสิ้น โดยเรานำขยะเศษอาหารมาแบ่งแยกประเภทก่อน จากนั้นจึงนำไปใส่ในถังที่เตรียมไว้เพื่อทำการระเหยน้ำออกให้ขยะแห้ง จากนั้นนำเข้าสู่กระบวนการบดให้ละเอียด แล้วนำเข้าสู่กระบวนการหมักโดยใช้เวลาประมาณ 3 เดือน ก็จะได้ปุ๋ยหมักอินทรีย์ที่มีสารอาหารครบถ้วนตามที่พืชต้องการ ซึ่งต้นกล้าที่เพาะได้จากปุ๋ยหมักเหล่านี้จะถูกส่งไปปลูกตามสวนสาธารณะโรงเรียนและสถานที่ราชการต่างๆ